เอาละฮะ ก็สวัสดีวัยรุ่นพี่น้องชาวกาลิน่า ฟรีไฟทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวปืนเก่าแล้วเอามาเล่าใหม่ <laughs> ก็คือปืน mac10 นั่นเองโดยค่าสถานะของมันนะครับ ก็คือระยะบวกสอง แล้วก็แม่นยำบวกหนึ่ง ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงหนึ่ง ซึ่งดูไปดูมาก็คล้ายๆเหมือนปืนอ่าเทพเจ้านางฟ้าอะไรประมาณนั้นนะครับ โดยก็มีคติประจำใจว่าความเมตตาที่ทรงพลัง เมื่อคืนนี้มีใครเข้าเกมไม่ได้บ้างเอ่ย คือเมื่อคืนนี้ทางเกม Free Fire เนี่ยเขาได้ปิดปรับปรุงอัปเดตกิจกรรมใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยจัดทำคลิปแล้วก็มาให้น้องๆหรือว่าวัยรุ่นชาว Free Fire เนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็อัปเดตทักษะตัวละครใหม่อีกเจ็ดตัวด้วยกัน ขอบอกเลยว่าแต่ละแต่ละตัวเนี่ยโคตรโกงอะ่ะ อย่างเช่นจากเดิมตัวลอล่าเนี่ยนะครับอัพถึงเวลหกเนี่ย สถานะความแม่นยำคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พออัปเดตมาใหม่เนี่ยกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยน้องๆก็ค่อยเข้าไปดูในเกมกันเอาเองแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีปืนใหม่มา ซึ่งปืนนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ใช้สำหรับฟื้นฟูเลือด ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการอัปเกรดปืนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในโหมดของ สี่ วี สี่ และในส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบิดละลายไอวอลจะเยอะไปไหนนะ จี เอ็ม แค่นี้นี่กระเป๋านี่เวลาบรรจุกระสุนหรือว่าบรรจุกล่องยาก็จะไม่พออยู่แล้วนะครับ ทาง จี เอ็ม เนี่ยต้องเพิ่มช่องกระเป๋าให้ด้วยนะ <laughs> สำหรับในส่วนของตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรครับ เพียงแค่เติมเพชรเข้าไป หนึ่ง เพชรกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็จะได้รับกล่องศพแล้วก็กระดานบอร์ดนั่นเอง ส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาสำหรับการเช่า skin ปืนในร้านค้านะครับ ก็คือค่าความชำนาญนั่นเองนะครับ โดยถ้าหากเราไปเช่าในร้านค้า skin ปืนเนี่ย สมมุติว่าเราได้มา หนึ่ง วันก็จะคิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ปืนนั้นๆที่เราเช่ามาก็จะกลายเป็นปืนถาวรของเราโดยอัตโนมัติ เอาละเดี๋ยวพี่จะใช้ปืน mac สิบ เล่นในโหมด สี่ วี สี่ ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ มาลองดูกันซิว่าปืนนี้จะใช้ดีหรือไม่ดีหรืออย่างไร หรือเกลือ <laughs> เริ่มเกมมาก็ไม่ต้องคิดมากมีด้วยกันอยู่สองกระบอกให้เลือก ในส่วนของเอฟเฟกต์สีทองที่อยู่รอบๆตัวพี่นะครับ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์ที่มาใหม่จากการอัปเดตนะครับ ล่าสุดนี้เอง ก็ถ้าหากว่าน้องๆคนไหนที่มี อี พี นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์นี้รอบตัวนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลยนะ อุ๊ย ล้มดังตึง แหม คนกำลังจะดูเอฟเฟกต์สีเหลือง ดูเพลิน เพลอแป๊บเดียว ล้มดังตึง
Thanks. งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ซอยคอยแน่ คอยโดนยิง โอ้ย <laughs> ไม่ต้องมีใครมาช่วยแล้ว เราก็มาเอาใจช่วยเพื่อนดีกว่านะครับ เพื่อนคนนี้ตึง
Double kill.
บอกเลยว่าตึง ดูครับ ดูจังหวะนี้ดิ ดูเป็นไงครับ โอ้โห ล้มหนึ่ง เรียบร้อย นาน เอา <laughs> ความหวังของทีมหมดกัน แล้วตานี้จะเลือกอันไหนดีละเนี่ย อีกใจก็อยากซื้อเห็ดไว้กินสักสองร้อย แต่ฟาร์มาร์ทแล้วกัน หาเหลี่ยมขึ้นไปบนหลังคา เอาไว้สอยหัวคนเล่นดีกว่า <laughs> ปึ๊บปึ๊บนี่มาหลังนี้ต่อ คล้ายๆเหมือนอ่า สไปเดอร์แมน หรือเปล่า อารมณ์จะคล้ายๆแบบว่าสไปเดอร์แมนใหญ่หมดแล้วก็เลยต้องใช้ยางกระโดดแทน ล้มหนึ่ง ล้มสอง ฝั่งเรานะที่ล้ม <laughs>
First blood.
นั่นไงเจอแล้ว จู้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 ซ้ำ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 เรียบร้อย ต้องรีบซ้ำให้ตาย เพราะว่าเราเหลือแค่สองคน อื้อหืออื้อหืออื้อหืออุ้ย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 โอ้ยเกือบไป เกือบเกือบเกือบล้ม นั่นไง วิ่งเข้าไปในบ้านตัวแล้วนี่ต้องต้องตามปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอ้ยเสี่ยงตาย อุ้ยโอ้ยอยู่ตรงไหนต้นไม้ โอ้โห เจอหน่วยรอบยิง เอ้า เพื่อน เสียท่าไปคนแล้ว เหลือเราคนเดียวจะรอดไหมเนี่ย หนึ่งต่อสอง มันอยู่ตรงไหน หาไม่เจอนั่นไงนั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว อือหือ เอ๊ะ แล้วอีกคนอยู่ไหน โอ๊ย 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 หูเสียท่าจนได้ สองต่อศูนย์ผ่านไป ไข่ต้ม อิ่ม หย่ำน้ำปลาด้วย <laughs> เอาละ ในที่สุดก็มีตังพอที่จะซื้อปืน mac10 รีวิวให้กับอ่าวัยรุ่น Free Fire ได้ดูกันนะครับ อ่าเอาอะไรดี เอาอะไรดี งานนี้ต้องบอกเราต้องใส่เต็ม max อะเพราะว่าเสียเกมไปแล้วสองเกม ขอเห็ดด้วยเห็ดนี่ขาดไม่ได้เลยอย่างน้อยต้องกินทีละสองต้น และนี่ก็คือปืน mac10 ติดปีกนางฟ้านาน <laughs> เราจะมาดูกันซิว่าปืนนี้จะแรงหรือไม่ เอ้า เพื่อนเราล้มอีกแล้ว แม่ทีมเรานี่ใจดีต่อให้ตลอดเลย
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
สามสี่สามสี่
<laughs> ไอ้พวกนี้นี่
ไหนไหนนั่นไงนั่นไงเจอละเจอละเออหืมตามตามนี้ตามตาม ดูดิปืนแรงไหมดูดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
First blood.
จังหวะเมื่อกี้ถ้าเพื่อนฝั่งนู้นตามมาอีกคนนี้พี่น่าจะล้มนะ วงก็บีบมาหาที่พันยาก่อน เจ็บเดี๋ยวถ้าดวลสวนอีกทีนี่สงสัยจะล้มตึงเลยนะ บางทีเลือดมีน้อย อุ้ยโห วงแรงจัด เอ้า โอ้ ตายเลย โอ้ย ฝากความหวังด้วยนะเพื่อน
Double kill.
โอ้โห โอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็แค่สามศูนย์เอง ไม่เป็นไร สามศูนย์ เอาไข่ไปต้มแล้วก็ยำน้ำปลากินกับข้าว <laughs> เอาละ จะตั้งใจเล่นจริงๆแล้วสามศูนย์ละไม่ไหว เดี๋ยวปล่อยไปมากกว่านี้ เดี๋ยวไข่เยอะ เดี๋ยวกินไม่ทัน <laughs> ใส่เต็มแม็กเลย มีอะไรใส่ให้หมด ไอวอลด้วย ใส่ให้หมด เอาให้คุ้ม ตอนนี้เราจะเอาจริงละ ถ้าเราเอาไม่จริงก็แค่สี่ศูนย์ <laughs> แต่พูดถึงปืน mac10 ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างเล่นค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ที่พี่สู้จังหวะเมื่อกี้นี้เนี่ย ถือว่า skin ปืนค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วเพื่อนเรามานั่งทำอะไรตรงนั้นนั่นน่ะ โอ้ย ไปไปเพื่อนไปเพื่อน go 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 เฮ้ เราเจอนายแล้ว ไม่รอด ล้มหนึ่ง ซ้ำเลยต้องรีบซ้ำจังหวะนี้
First blood.
เฮ้ยอะไรแวบๆอุ้ยอุ้ยโอ้ย แค่นี้ต้องเล่นลูกซองเลยเหรอ แค่นี้ต้องเล่นลูกซองเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมนี่นี่ล้มสอง ซ้ำนี่ซ้ำเลยนี่ โทษฐานเล่นลูกซองนี่ นั่นล่างล่างมาตัวสองตัวเลยสองตัวเลย สองตัวเลยดักมุมนี้ดักมุมเดิม เอ มาสิมาสิมาสิมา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 เฮ้ยมามาหืม มาเรียบมามามาเรียบร้อย อีกตัวหนึ่ง ซ้ำ อืม อยู่ใส่นอ ระเบิดเลยเล่นระเบิดระเบิดเอาระเบิดไปกินเจ้า เรียบร้อยระเบิดไปกินโดนไหม ไม่โดน อยู่ไหนนี่ ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เจอแล้วเจอแล้ว เอ้ยมาดิหนึ่งหนึ่งก็ไม่หวานหรอกโดดลงไปหาด้วย อยู่ไหนอยู่ไหนนี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาสิมาสิกูตายมาดิมาดิงานนี้ใครจะเป็นนี่ไงเรียบร้อยทำเลยทำเลยนี่
Triple kill.
ในที่สุดเราก็ตีไข่แตกสักที <laughs> พูดเหมือนแบบตัวเองนี่ภาคภูมิใจจังเลยนะเนี่ย เอาอะไรดีกินเห็ด งานนี้ต้องอะไรดีนี่ซื้อกันไว้เลยเผื่อล้ม เอาอะไรดี เอาอะไรอีก เอ้าเมื่อกี้มีแล้วเหรอ อ๋อเก็บที่กองศพคนเมื่อกี้แน่เลยดันไปซื้อซ้ำมาพี่ก็ไม่ได้ตรวจของว่าของในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ล้มไปหนึ่ง คนที่ถูกพี่ยิงล้มเมื่อกี้ถูกดึงกลับมาแล้วถูกเพื่อนดึงกลับมา ไม่เป็นไร นั่นไงเจอตัวใหม่แล้วล้มหนึ่ง ไหนไหนนู่นล้มสองงานนี้ต้องซ้ำศพ ไม่ให้ถูกดึงกลับมาเหมือนเมื่อกี้ละนั่นเรียบร้อย เดี๋ยวหวังจะถูกเพื่อนช่วยดึงกลับมาเลย ต้องซ้ำให้หมดเรียบร้อยตายสองตัวแล้ว โอ้ยวงบีบเข้ามา เสี่ยวลูกกระสุนลอยผ่านหัวกะโหลกจริงๆเลย นั่นไงอยู่หลังป้อม นั่นไงนั่นไง หลังป้อม เอา เพื่อนแล้วเพื่อนไปยืนเอ่อตรงนั้นล่ะ เดี๋ยวก็ล้มตึงหรอกนั่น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 เฮ้ย เอา ว่าไม่ทันขาดคำเลยเข้าไปในป้อมล้มตึงเฉย เฮ้ย สองต่อหนึ่งก็ไม่เคยกลัวก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ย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 ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ยวงบีบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโห อือ เกือบไปจังหวะเมื่อกี้
Triple kill.
อื อเหลือตัวอยู่ไหนอะ นั่นนั่นนั่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มาดิ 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 มาดิครับ เรียบร้อย โอ้โห เขาเรียกว่าไง ชนะแบบเส้นยาแดงพระแปดแทมแถแดแดแถแดแทม เอา เหลือสามต่อสี่ เพื่อนคนหนึ่งถอดใจไปแล้ว แหม เอฟเฟกต์ที่มาใหม่นี่มันแสบตาจริงๆนะครับ เอฟเฟกต์ของ อี พี เนี่ย เป็นสีทองเหลืองอลาม ถ้าแมลงวันตอมหน่อยนี่ใช่เลย เวลาวิ่งวิ่งอยู่แล้วกระโดดก็บางทีก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าวิ่งทำไมต้องกระโดด ทั้งๆที่วิ่งอย่างเดียวก็ได้
Blood.
เรียบร้อยครับ ผ่านไปสองตัว เหลืออีกสอง สองต่อสอง ดูสิ รอบนี้ใครจะอยู่ใครจะไป เอ้า เพื่อนล้มเฉย สงสัยเป็นลมแดด <laughs> โอ้ กลางไอวอลด้วย สงสัยจะไปช่วยไม่ได้ละเพื่อน ขอโทษด้วย เป็นกำลังใจให้ละกันนะ
Double kill.
เอาระเบิดไปกินซะ อ่า โดนไหม ตั้มไม่โดน ไม่ตาย เกาะไอวอลให้แตก แตกแล้วใกล้แตกแล้ว อืมเรียบร้อย เรียบร้อย อุ้ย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 ตอดมีตอดมีตอด จังหวะนี้
Double kill.
อุ้ยหือ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห วิ่งมาแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยวก็ล้มตึงหรอกไอ้หนู เอ้ยอึ๊บอึ๊บเรียบเรียบร้อย
Triple kill.
ล้มนังตึง แทมแถแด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 มอารมณ์ดีครับ แต่แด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 ม สามสาม เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน สรุปเรานี่เล่นกันไปเล่นกันมานี่เราเหลือกันแค่สองคนเลยใช่ไหม สองต่อสี่แล้วใช่ไหม ไม่ <laughs> มีใครครบแล้วเหลือเราสองคน โอเคไม่เป็นไร สู้ตาย ว่าไงล่ะเพื่อน ทำไมนายถึงไม่ไปดักทางนู้นล่ะ อยู่มุมเดียวกันเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็ล้มมันตึงทั้งคู่หรอก แหมฝั่งนู้นนี่ก็ลั่นปืนลูกซองมาตั้งแต่ระยะร้อยเมตร นี่หัวแตกไปดิ
First blood.
<laughs> เรียบร้อย เอาเพื่อน เป็นลมแดดอีกแล้ว บอกแล้วว่าจะอยู่กลางแจ้งเยอะ แดดมันแรงช่วงเนี้ย <laughs> เรียบร้อยล้มสอง
Double kill.
เอา วิ่งมาแค่นี้เป็นลมแดดอีกแล้ว แหมเรานี่ภาระจริงๆนะเราเนี่ย <laughs> ยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้ๆเลยโธ่ โอ้โห มีกลางไอวอลกันไม่ให้เรายิงศัตรูด้วย แหมรักกันจังเลยนะ เดี๋ยวก็เป็นลมแดดอีกครับ ลมไปสาม เอาเพื่อนวิ่งไปอีกแล้ว เอา กลางแจ้งอีกแล้ว เดี๋ยวเธอเราอะ เดี๋ยวก็วูบอีกอะ นานๆเจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนจะอยู่ตรงไอวอลหรือเปล่า อย่างนี้ต้องเอาระเบิดนำร่องไปก่อน ปึ๊บกะให้ดีแล้วก็เคลี้ยงไปเลยนำร่องก่อนเลย เอา อยู่ข้างล่างเหรอ พี่มองไม่เห็นนะเนี่ยเอาชนะแล้ว เพื่อนเราสอยเรียบร้อย <laughs> นึกว่าจะเป็นลมแดดอีกรอบ เอาละครับพี่ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับปืนนี้ใช้งานค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างแรงอยู่ ก็น้องๆหนูๆท่านไหนที่เข้ามาดูนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลือกทั้งหมดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ